และมีสมาชิกท่านใดประสงค์จะอภิปรายต่อจากท่านจเด็จอีกหรือไม่ครับ
กราบเรียนท่าน ประธานวุฒิสภาที่เคารพผมจเด็จอินสว่าง สมาชิกวุฒิสภา ท่านประธานครับ เรื่องของ การบริหารงานบุคคล ที่กรรมาธิการเพิ่มเติมขึ้นมา6บรรทัดเศษ6บรรทัดเศษเนี่ย เป็นเรื่องที่มีความหมายมาก แล้วก็เป็นเรื่องของการปฏิรูปการศึกษานะฮะ เมื่อเป็นเรื่องของการปฏิรูปการศึกษา ตามมาตรา258ข้อจอจาน วงเล็บ4ท่านประธานต้องหยุดเวลาผมด้วยนะฮะเพราะว่าท่านประธานไม่ได้ฟังผมเมื่อกี้นี้ ท่านประธานครับ
ฟังครับฟังครับถึงแม้จะพูดกับอีกคนแต่หูก็ฟังครับ
ผมขาดทุนไป5วินาทีนะ ท่านประธานนะฮะ เรื่องการปฏิรูปการศึกษานี่เป็นหน้าที่ของ วุฒิสภาเป็นหน้าที่ของสมาชิกวุฒิสภา แล้วโดยเฉพาะเรื่องการศึกษานั้น258ข้อจอจานวงเล็บ4พูดชัดเจน ไม่ได้พูดถึงเรื่องของการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพอย่างเดียวนะ พูดถึงเรื่องการดูแลปรับปรุงโครงสร้างให้มีคุณภาพด้วย ท่านประธานครับ ผมก็เช่นเดียวกับเพื่อนสมาชิกหลายท่าน ที่ยังมองไม่เห็นว่า มันจะเสียหายอะไรครับ ถ้าเผื่อจะมีข้อความ6บรรทัดเศษนี้อยู่ด้วย ตรงกันข้ามครับกับก่อให้เกิดผลดีอย่างยิ่ง ต่อการจัดการบริหารงานบุคคล ข้อคิดเห็นที่สำคัญของผมอย่างเดียวก็คือว่า ใส่ไปแล้วมันทำได้ไหม ผมกลัวการปฏิบัติไม่ได้ปฏิบัติตามนี้ แต่ว่า หลายเรื่องหลายราว หลายกฎหมายเราก็เคยมีคำถามในใจอย่างเนี้ยแต่ในที่สุดก็ทำได้ครับ ท่านประธานนะผม รับราชการอยู่ภูมิภาคนาน นานกว่าส่วนกลาง แล้วก็อยู่ในแวดวงใกล้ๆกับ นักการเมืองทั้งท้องถิ่นนักการเมืองระดับชาติเยอะ การวิ่งเต้นเส้นสาย สองบุคลากรเนี่ย ของชาติ มากมายพอๆกัน คือตำรวจและครู ขออนุญาตเพื่อนตำรวจนะครับเพื่อนครูด้วย ผมว่ากฎหมายฉบับนี้ไม่ใช่ข้อความเพิ่มมา6บรรทัดเศษนี้ ช่วยผู้บริหารทั้งผู้บริหารอคส.และผู้บริหารสถานการศึกษาอย่างยิ่งนะครับ ถ้าผมเป็นผู้บริหารอคส.และผู้บริหารการศึกษาหรือ ผมจะสำเนาข้อความนี้ ทำเป็นอัดพลาสติกแล้วใส่กระเป๋าไว้ตลอด วันใด ท่านสส ท่านสวมาขอให้ผมจัดการวิ่งเต้นเส้นสายย้ายครูให้บำเหน็จครูแต่งตั้งครู จะโดยชอบโดยควรหรือไม่ก็ตามเนี่ย ผมจะเอาให้เขาดู ว่า ผมตกต้องอยู่ในการควบคุมดูแลของมาตรา157ของกฎหมายอาญานะ ประพฤติทุจริต ต่อหน้าที่ราชการแล้วเป็นผิดวินัยอย่างร้ายแรง ถ้าสิ่งใดที่ผมทำไม่ถูกไม่ควรไปเนี่ยนะบำเหน็จบำนาญผมก็จะไม่ได้ด้วย เครื่องราชอิสริยาภรณ์ก็จะถูกเรียกคืนด้วย เป็นผลดีนะครับ ท่านกรรมาธิการครับ ผมว่าการบัญญัติ6บรรทัดเศษเนี่ยเป็นผลดีต่อการทำงานถ้าปฏิบัติได้ เป็นผลดีจริงๆครับเป็นยันกันผี ที่สำคัญยิ่ง เป็นเครื่องช่วยเป็นตัวช่วยในการทำงาน ที่เกิดขึ้นจริงในปัจจุบันนี้อย่างดี ท่านประธานนะแม้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับปัจจุบัน จะมีบทบัญญัติห้าม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกสภาวุฒิสภา เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการโยกย้ายก็ตามแต่ว่าโดยข้อเท็จจริงเนี่ย มันอาจจะมี ถ้ามีก็ไอ้ ข้อ13นี่แหละครับมาตรา7ที่แก้ไขไปข้อ13เนี่ย เป็นยันที่สำคัญ ในการที่จะช่วยดูแล นะครับช่วยกัน ผมเห็นด้วยกับ ข้อความ6บรรทัดเศษนี้ นะครับเห็นด้วยกับการบรรณาธิการที่เพิ่มเติมขึ้นมา สุดท้ายท่านประธานนะ ทำยังไงจะให้ข้อความเหล่านี้ อยู่ในบทบัญญัติของการบริหารงานบุคคลของทุกกระทรวงทบวงกรม ผมคิดไปถึงนั้นนะฮะ ถ้ามันออกไปกฎหมายขึ้นมาจริงๆนะ ผมจะใช้เวลาหนึ่งตั้งข้อหารือกับท่านประธาน ว่าเนี่ยเขาออกกฎหมายงี้มาเนี่ยทำยังไงให้ทุกกระทรวงทบวงกรมเนี่ยมันมีไอ้6บรรทัดเศษ กับเรื่องของการบริหารงานบุคคลด้วย ผมว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อประเทศชาติ มหาศาลและนี่คือการปฏิรูปประเทศด้านการศึกษาครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณครับท่านจเด็จอินสว่าง